สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ สำหรับเมื่อวันจันทร์นะคะ ราคาทองคำก็ปิดบวกขึ้นอีก แปดจุดเก้าศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่จุดสี่ศูนย์ นะคะ มีความเคลื่อนไหว หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามจุดสามศูนย์ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปดจุดแปดศูนย์ นะคะ ราคาทองคำก็ปิดบวกได้ สาม วันติดต่อกันนะคะ จากความหวังว่าเฟดจะดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะ โดยนักลงทุนคาดว่านอกจากซื้อพันธบัตรระยะยาวมูลค่า สี่จุดห้า หมื่นล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนแล้วเนี่ย เฟดจะมีมาตรการซื้อพันธบัตรเพิ่มเติมทดแทน Operation Twist ที่จะสิ้นสุดลงนะคะในช่วงสิ้นปีนี้ ทางด้านค่าเงินยูโรก็อ่อนค่าลงนะคะ หลังจากต้นทุนการกู้ยืมเงินของอิตาลีเนี่ยพุ่งสูงขึ้นนะคะ จากการที่นายกรัฐมนตรีมอนติของอิตาลีประกาศว่าเขาจะลาออกทันที หลังจากงบประมาณปี สองพันสิบสาม ได้รับการอนุมัตินะคะ ทำให้นักลงทุนก็กังวลว่าใครจะมาพาให้นำพาให้อิตาลีเนี่ยรอดพ้นจากภาวะวิกฤตเศรษฐกิจได้นะคะ ส่วน ตัวเลขของจีนนะคะที่ประกาศออกมา ก็มี ยอดการส่งออกจีนเพิ่มขึ้น สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ส่วนตัวเลขการนำเข้าทรงตัว แล้วก็ยอดเกินดุลการค้าระหว่างประเทศก็ลดลงแต่ หนึ่งจุดเก้าหก หมื่นล้าน ดอลลาร์นะคะ ในเดือนที่แล้วนะคะ จาก สามจุดหนึ่งเก้า หมื่นล้านดอลลาร์ในเดือนตุลาคม ทางด้าน ซี พี ไอ ก็เพิ่มขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบ year on year ซึ่งก็ดีดตัวขึ้นจากระดับต่ำสุดในรอบ สามสิบสาม เดือนที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมนะคะ ทางด้าน ตัวเลขการจ้างงานที่ประกาศเมื่อวันศุกร์นะคะของสหรัฐก็เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ตำแหน่งนะคะ ขณะที่อัตราการว่างงานก็ลดลงจาก เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ระดับ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตัวเลขตัวเลขสินเชื่อผู้บริโภคเพิ่มขึ้น หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ในเดือนตุลาคม นี่ก็เป็นตัวเลขของสหรัฐนะคะ ส่วนตัวเลขดาวโจนส์ปิดบวกได้เล็กน้อยนะคะ สิบสี่จุดแปดศูนย์ จุดนะคะ แล้วก็ ราคาน้ำมันดิบใน สเม็กก็ยังอ่อนตัวลงนะคะ ปิดที่ แปดสิบห้าจุดห้าหก นะคะ เอส พี ดี อาร์ ซื้อทองคำเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ตัน ถือทองคำ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสามจุดสามห้า ตันนะคะ เรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะ ราคาก็ขึ้นไปแตะใกล้ๆบริเวณแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปดจุดแปด นะคะ แล้วก็ใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ที่เราให้ไว้นะคะ เมื่อไม่ผ่านก็อ่อนตัวลงมานะคะ แล้วก็ไปทำโลระหว่างวันใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า นะคะ สำหรับแนวรับในวันนี้นะคะ เราก็ยังมองที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เป็นแนวรับแรกนะคะ แล้วก็ถัดไปก็คือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ เป็นแนวรับถัดมา ถ้าหากว่าหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย ก็ยังมีโอกาส ที่จะไปที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนแนวต้านก็ให้ที่บริเวณเดิมนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ซึ่งเรามองว่า ใน สัปดาห์เนี่ยกรอบความเคลื่อนไหวนะคะ ก็อยู่ระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า นะคะ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า การหลุด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ลงมาเนี่ย ก็มีแนวโน้มที่จะเป็น bearish นะคะ โดยเฉพาะ ถ้าหลุดโลเดิม หนึ่งหกเจ็ดสอง ลงมานะคะ ก็มีโอกาสที่จะเป็น bearish มากขึ้น แล้วก็ลงมาได้ที่ หนึ่งหกหกห้า ส่วนการผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ไปได้นะคะ โอกาสที่ราคาทองจะไปต่อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ก็มีนะคะ ในช่วงนี้มันก็จะแกว่งตัว ขึ้นไหวขึ้นลงขึ้นลงยังดูทิศทาง ที่แน่ชัดยังไม่ได้นะคะ แต่เราก็พอเห็นกรอบแล้วนะคะว่า ถ้าอ่อนตัวลงมาไม่หลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยมีมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ แต่ถ้าหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลงมานะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะลงมาโลที่ หนึ่งหกเก้าศูนย์ หนึ่งหกแปดห้า ได้อีกนะคะ ส่วนการหลุด หนึ่งหกเจ็ดสอง นี่ยิ่ง bearish มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงมาหลุด มาที่ หนึ่งหกหกห้า นะคะ ในระยะสัปดาห์ สรุปแนวรับในวันนะคะ แนวรับแรก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ แล้วถ้าหลุดก็คือมาที่ หนึ่งหกแปดห้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ก็ยังเห็นกรอบความเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าถ้าหลุดตรงนี้แล้วจะไปที่ระดับไหนนะคะ หรือว่าถ้าผ่าน ตรงนี้แล้วจะไปที่ระดับไหนนะคะ ก็ในสัปดาห์นี้ดู หนึ่งเจ็ดสองห้า ถ้าผ่านไปได้นะคะ ก็มีโอกาสขึ้นไปต่อนะคะ หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ หนึ่งเจ็ดห้าห้า นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ